นายกเหล่ากาชาดพร้อมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงพื้นที่อำเภอคีรีรัตน์นิคมมอบบ้านในโครงการปรับปรุงที่อยู่อาศัยบ้านของผู้ประสบปัญหาความเดือดร้อนในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานางอุรสาจินโตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยคณะได้ลงพื้นที่ตำบลท่ากระดานอำเภอคีรีรัตน์นิคม เพื่อมอบบ้านที่ปรับปรุงซ่อมแซมแล้วเสร็จให้กับนายโกศลนินสุขอายุ ห้าสิบสี่ ปีอยู่บ้านเลขที่ สี่สิบสองทับสอง หมู่ที่ สอง ตำบลท่ากระดานอำเภอคีรีรัตน์นิคมโดยมีนายวิรชัยชุมแก้วนายอำเภอคีรีรัตน์นิคมกล่าวต้อนรับสำหรับโครงการปรับปรุงที่อยู่อาศัยบ้านของผู้ประสบปัญหาความเดือดร้อนเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้สนับสนุนงบประมาณเป็นค่าวัสดุในการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านหลังนี้เป็นจำนวนเงิน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทและได้รับการสนับสนุนช่างวัสดุแรงงานอาหารเครื่องดื่ม จากนายชเวงทองพัฒน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่ากระดานนายสุรเชษฐ์ทองพัฒน์กำนันตำบลท่ากระดานนายสกลชูสุวรรณผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองตำบลท่ากระดานจากนั้นนายอำเภอคีรีรัตน์นิคมได้มอบวัตถุบูชาท้าวเวสสุวรรณเอาไว้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคล เกษตรอำเภอคีรีรัตน์นิคมมอบต้นเหลียงไว้ปลูกบริเวณบ้านพัฒนาชุมชนอำเภอคีรีรัตน์นิคมได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอคีรีรัตน์นิคมได้มอบมิเตอร์พร้อมสายเมนตลอดจนมีภาคเอกชนและผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันสมทบทุนในการดำเนินการปรับปรุงที่อยู่อาศัยและมอบของอุปโภคบริโภคให้กับครอบครัวนายโกศล
ถูกวาตภัย บ้านที่ถูกวาตภัยตลอดทั้งปีงบประมาณมีทั้งสิ้น
และนางจิรวรรณนินสุขในครั้งนี้ด้วยนางอุรสาจินโต
ห้าหลังนะคะ
นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีกล่าวว่า
สี่หลังเนี่ยเราให้หลังละห้าพันบาทเป็นเงิน
ในปีที่ผ่านมา
สองหมื่นบาท
ทางเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ช่วยบ้านที่ไฟไหม้
อีกหนึ่งหลังเราให้นะคะ แล้วมีหนึ่งหลังที่อยู่แสนบาท
ไปจำนวนทั้งหมดยี่สิบหลังเป็นเงินหนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันบาท
ไปช่วยในการปรับปรุง ในเรื่อง ผู้ที่ประสบปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า นะคะประกอบไปด้วย
ช่วยบ้านที่ประสบวาตภัยทั้งหมด ห้าหลังหนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน
อำเภอ
บาทช่วยบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากทั้งหมด
ปีนี้เรามอบทุนให้กับ
ห้าร้อยสี่สิบหก หลัง
นักเรียนเมือง
เป็นเงินหนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก บาท ช่วยเหลือผู้ประสบภัยปัญหาทางสังคมทั้งหมด เก้าสิบหก รายเป็นเงิน สองแสนเจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
ได้มาจากหรือค่าพื้นเมืองก็
บาท ปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัย
รวบรวมเป็น
ทั้งหมดยี่สิบห้า หลังเป็นเงิน
กองทุนของเงินของ
หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก
ตัดสินใจไม่ได้จะเลือกคนเอาสอง
บาท มอบทุนการศึกษา
เนี่ย
ในโครงการสมเด็จพระขนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาจำนวน สามสิบเจ็ด ทุนเป็นเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
ถูกวาตภัย
รวมกับทุนการศึกษาของเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีทั้งหมดเจ็ดคน
บ้านที่ถูกวาตภัยตลอดทั้งปีงบประมาณมีทั้งสิ้น
สองหมื่นหนึ่งพัน บาท
ห้าหลังนะคะ
รวมทั้งสิ้น สี่สิบสี่รายหนึ่งแสนสามหมื่นสองพันบาท
สี่หลังเนี่ยเราให้หลังละห้าพันบาทเป็นเงินสองหมื่นบาท
และมีทุนการพัฒนาพูดอ่านเขียนภาษาไทยการเรียนรู้ของเด็ก
อีกหนึ่งหลังเราให้นะคะ แล้วมีหนึ่งหลังที่อยู่แสนบาท
เนื่องจากสภากาชาดไทยได้มีโครงการส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กในระดับประถมศึกษาชั้นปีที่หนึ่งถึงปีที่หก
ไปช่วยในการปรับปรุง
มีทั้งหมด สิบ โรงเรียนด้วยกันมีการมอบถุงยังชีพเพื่อการศึกษาทั้งหมด แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนเป็นเงิน สามแสนเเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาท และในปีที่ผ่านมาได้มีการรับบริจาคโลหิต จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ครั้งมีผู้บริจาคทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม คน ได้รับโลหิตทั้งหมด สี่ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย ซีซี มีผู้บริจาคดวงตาทั้งสิ้น ห้าร้อยสาม คน อวัยวะ ห้าร้อยสิบห้า คน นี่คือภารกิจของเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่ได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชน ในปีที่ผ่านมา และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ เหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะกำหนดจัดงาน กาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีในวันที่ สาม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีการจำหน่ายสลากกาชาดใบละ หนึ่งร้อย บาท โดยมีรางวัลดังนี้ รางวัลที่หนึ่ง ทองคำแท่งหนัก ห้าสิบ บาท หนึ่ง รางวัล รางวัลที่สอง ทองคำแท่งหนัก สิบ บาท สาม รางวัล รางวัลที่สาม ทองคำแท่งหนัก ห้า บาท ห้า รางวัล รางวัลที่สี่ ทองคำแท่งหนักหนึ่งบาทสิบ
ถูกวาตภัย
รางวัล
บ้านที่ถูกวาตภัยตลอดทั้งปีงบประมาณมีทั้งสิ้น
รางวัลที่ห้าจักรยานยนต์ ฮอนด้าเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ห้ารางวัล
ห้าหลังนะคะ
รางวัลที่หก
สี่หลังเนี่ยเราให้หลังละห้าพันบาทเป็นเงิน
สร้อยคอทองคำหนักสองสลึงสิบรางวัล
สองหมื่นบาท
รางวัลที่เจ็ดแหวนทองคำครึ่งสลึง
อีกหนึ่งหลังเราให้นะคะ แล้วมีหนึ่งหลังที่อยู่แสนบาท
ห้าสิบรางวัล รางวัลที่แปดเลขท้ายสามตัว
ไปช่วยในการปรับปรุง
พัดลมตั้งโต๊ะขนาด สิบหก นิ้ว หนึ่งร้อย รางวัล ซึ่งสลากที่พิมพ์ในครั้งนี้มีจำนวน หนึ่งแสน ฉบับ รางวัลทองคำจำนวน เจ็ดสิบเก้า รางวัล ท่านใดสนใจร่วมสนับสนุนสลากกาชาด สามารถที่จะหาซื้อได้ใบละ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งเล่มมี ยี่สิบ ใบ ได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานี ห้องเสมียนตราจังหวัดศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี และที่ว่าการอำเภอ ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เราช่วยกาชาด กาชาดช่วยเรา ผู้ใหญ่ฉุยเมืองคนดี MTC.TVphone รายงาน
ร้อยตัวพี่น้องอสมนั่งไปแล้วหกสิบ ก็เลยต้องไปเอาเพิ่มครับ